กระบวนการเริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือกระบวนการเชื่อมต่อครับ และกระบวนการที่3ขั้นตอนที่ 3 ก็คือกระบวนการเทคนิคการทำลายกำแพงนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูขั้นตอนที่ 1 ก่อนเลยครับ ก็คือการกระบวนการเริ่มต้นครับ เราเลือกใช้วิธีในการจุดไม้ขีดนะครับ
สำหรับกระบวนการเชื่อมต่อนะครับ ใช้พลุวีดบึ้มนะครับ โดยตัดส่วนหัวทิ้งไปนะครับ
พลุวิทบึ้มใช่ไหมครับ
ครับ เราตัดส่วนหัวออกไปเนี่ยจะทำให้มันมีเสียงแค่วีดเสียง
วีดคล้ายๆหนูใช่ไหม
ไม่มีบึ้มครับ ใช่ครับ
วีดแต่ไม่บึ้ม
ครับผม
อ๋อ
ครับ โดยลูกหนูที่เราเตรียมไว้นะครับ จะ
ไปบึ้มตรงนู้น
ให้วิ่งไปตามเส้นลวดที่ขึงไว้นะครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อพุ่งชนลูกโป่งนะครับ โดยในคานนี้เราจะใส่ด่างทับทิมไว้นะครับ พอลูกโป่งแตกโป๊ะคานไม้ที่ทำจากไม้ไผ่นะครับ ก็จะร่วงหล่นลงมายังกระบอกซึ่งใส่สารเคมีที่ชื่อว่ากลีเซอรอลไว้นะครับ พอสารเคมีทั้งสองชนิดนี้รวมกันทำให้เกิดเปลวไฟลุกไหม้นะครับ โดยเราจะโยงสายชนวนนะครับ มายังตุ๊กตาไล่ฝนนะครับ หลังจากที่ไฟนี้ลุกไปนะครับ ยังเส้นเชือกเส้นนั้นนะครับตุ๊กตาไล่ฝนของเราเนี่ยหล่นลงไปตามเส้นลวดที่ขึงไว้นะครับ ไปยังกำแพงซึ่งมีระเบิดติดตั้งไว้อยู่นะครับ
สำหรับกระบวนการที่3นะครับคือเทคนิคการทำลายกำแพงนะครับ ก็คือเราจะโยงสายเชือกนะครับ โดยเราจะมัดสายเชือกไว้กับเชือกด้านบน เส้นบนก่อนแล้วเราโยงตามเส้นทะแยงมุมนะครับโยงมามัดกับด้านล่างครับ เมื่อกำแพงข้างบนล้มลงไปแล้ว สายเชือกนี้จะไปดึงให้กำแพงด้านล่างล้มตามครับผม
โดยเราจะใช้ลวดครับ ลวดเป็นตัวที่เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ผูกเชือกกับลวดแล้วโยงลงมาเป็นสายอย่างเงี้ยครับ
ครับก็อยากจะถามว่าตัวที่อยู่ในวีดบึ้มสารที่อยู่ในวีดบึ้มกับสารที่อยู่ในประทัดเนี่ยมันอันเดียวกันหรือคนละอัน หรือว่ายังไง
เป็นตัวเดียวกันครับ แต่อย่างประทัดที่เอาไว้ระเบิดกำแพงเนี่ยครับ เราทำการปิดทุกด้านใช่ไหมครับทำให้แรงเกิดแรงอัดขึ้นทำให้เกิดการระเบิดครับ แต่อย่างตัววิดบึ้มเนี่ยจะมีทางออกครับ พอแก๊สเกิดแรงดันขึ้น ซึ่งมีทางออกเสมือนลูกโป่งที่เป่าแล้วปล่อยอย่างเงี้ยครับมีทางออกก็ทำให้เกิดแรงขับดันออกไปครับทำให้ไม่เกิดการระเบิดครับ
ครับ ครับ
อ๋อคืออย่างนี้ครับคือทางเราเนี่ยได้ไปศึกษาผู้รู้เขาบอกว่าในตัวของวีดบึ้มหรือลูกหนูเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้ใช่ไหมครับจะได้ผลลัพธ์ออกมาจะได้แก๊สไนโตรเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นผลลัพธ์ด้วย จึงทำให้เกิดแก๊สซึ่งแก๊สเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อน ให้ทำให้ลูกหนูเนี่ยวิ่งไปได้ แต่ถ้าอยู่ในประทัดธรรมดาทั่วไปใช่ไหมครับเราจะเรียกไอ้ดินเนี่ยว่าดินเทา สิ่งที่ผสมอยู่ในนี้จะเป็นโพแทสเซียมคลอเรตอลูมิเนียม
ดินเทา
ซึ่งพอมันระเบิดออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้พลังงานออกมาอย่างเดียว มันจะไม่ได้แก๊สออกมาด้วย
คือมันใส่สารได้หลายอย่าง
จึงทำให้เราไม่สามารถเอาประทัดเนี่ยไปทำให้มันวิ่งได้
ปรินซ์รอยัลนี่หาข้อมูลมาหักล้างที่ตาคลีบอกว่ามันเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ถามว่าทำไมเราต้อง ไประเบิดจากด้านข้างแล้วไป ไปมันจะระเบิดทั้งหมดใช้หลักอะไรครับอันนี้
นี่
อย่างถ้าระเบิดตรงกลางคือเราต้องตัดแขนคนกลาง ซึ่งแขนของคนกลางนี้จะเชื่อมโดยแขนของสองคน ซึ่งถ้าเราไปดูแขนคนริมนะครับ จะเชื่อมด้วยแขนเดียว
ซึ่งถ้าคนริมล้ม แรงต้านมีแค่หนึ่ง อาจจะทำให้ทุกคนล้มตามไปได้แต่ถ้าคนกลางล้มคนกลางอาจจะไม่ล้มเพราะแรงต้านมีสอง
เราจึงเลือกที่จะระเบิดส่วนริมก่อนครับ
ระเบิดส่วนที่อ่อนแอก่อน
ครับผม
แล้วตรงกลางค่อยมาระเบิดทีหลัง
ผมก็เลยมาดูไอ้เจ้ากระบอกไม้ไผ่ที่ปะติดอยู่กับไอ้เจ้าตัวกำแพงอะ
ครับ
เราอธิบายว่ามันเหมือนกับว่าเอามือไปผลัก ผมก็เลยมีคำถามอันที่หนึ่งว่าทำไมไหนๆจะผลักแล้วทำไมถึงเอาชิ้นแค่นั้น และอันที่สองที่เราติดเอียงๆอย่างนั้นมันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่า สาม
โอ้สามเลยฮะ
การวางตำแหน่งของเชือกเราเลือกยังไง
กระบอกก่อนครับไม่ใช้อันที่มันใหญ่กว่านี้แหละครับ
ถ้าใช้อันที่ใหญ่กว่านี้ครับ เมื่อเราติดแล้วอ่ะหนักดึงกำแพงมันล้างกำแพงอะครับ
ล้างกำแพง
ให้ดึงกลับถ้าแบบใหญ่มากครับ
ซึ่งไม่ได้กำแพงต้องล้มก่อนไม่ได้เพราะฉะนั้นน้ำหนักมีส่วนนะฮะเป็นเหตุผลว่าใหญ่ไม่ได้สอง
ซึ่งไม่ได้ครับ
สาเหตุที่เราแปะมันไว้เฉียงๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเรามีแนวคิดว่า
เฉียง
เราจะผลักส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมครับสามเหลี่ยมซึ่งเป็นจุดอ่อนเพราะว่าอยู่ตรงริมอย่างที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ครับลงไปก่อนครับ พอมันลงไปแล้วเนี่ยเราจะมีเชือกซึ่งขึงไว้ครับทำให้ดึงต่อเนื่องกันไปเหมือนโดมิโนอย่างเงี้ยครับเราจึงใช้น้ำหนักของกำแพง ดึงตัวมันเองครับลงไปครับ
อันนี้ 2-3 เลยนะครับนี่คือเหตุผลครับเอาละครับและนี่คือการนำเสนอของตาคลีประชาสรรค์จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ประมาณนี้
เชิญครับเชิญครับ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วทั้ง2ทีมนะครับกลไกนี้จะทำงานแล้วทำให้เกิดการระเบิดกำแพงด้วยประทัดนัดเดียวสำเร็จหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาติดตามวิทยาสัประยุทธ์ครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
เอาละครับมาสู่ห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องประลองยุทธของ Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับคะแนนเต็ม 20 คะแนนครับ
ผลสำเร็จของการทดลองมีคะแนนเต็มทั้งหมด 20 คะแนนแบ่งออกเป็น 4 ส่วนก็คือโดยในแต่ละส่วนจะมีคะแนน 5 คะแนนด้วยกันผู้แข่งขันจะต้องทำลายกำแพงในส่วนนั้นๆให้หมดห้ามเหลืออิฐที่เป็นสีแม้แต่ก้อนเดียวก็จะถือว่าทำไม่สำเร็จ และถ้าล้มทั้งหมดได้ทั้ง 4 ส่วนก็จะได้รับคะแนนไป 20 คะแนนทันที
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เติมน้ำไปแล้วครับเติมน้ำไปแล้ว มันค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วครับ
หมดไปแล้ว2ขวด
ถ้าคานไม่กระดกสงสัยต้องใช้ของเต้ยนะครับ ใช้น้ำในตัวเต้ยนะครับ
เดี๋ยวนะครับตอนนี้
มาแล้วมาแล้ว
เอาละครับเริ่มเกิดประกายแล้วนะครับสารเริ่มตรงไปไฟลุกแล้วครับไปแล้วครับ
เฮ้ยมาแล้ว ไฟติดแล้วครับ ออกมาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวทำไมมันเงียบล่ะครับ
เงียบครับ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหลมีใครอยู่ไหนบ้าง สายที่เป็นตัวเชื่อมไฟไฟเริ่มมอดลงเรื่อยๆแถวบ้านเรียกว่าด้านครับเรียกว่าด้าน
ตราบใดที่ระเบิดยังไม่ทำงานก็ยังถือว่าได้สิทธิ์ในการแก้ไขไปเรื่อยนะครับมีเวลาตรงนี้15 นาทีนะครับ
น้องๆมีเวลาในการทดลองและแก้ไขกลไกทั้งหมด 15 นาทีนะครับ ถ้าหมดเวลาแล้วยังไม่สามารถทำให้กำแพงพังลงมาได้ก็จะถือว่าสิ้นสุดทันทีครับ
เฮ้ยระวัง มีเวลาน้อยนะครับเต้ย
เนื่องจากกลไกของทีมนี้ได้เริ่มไปหมดตั้งแต่แรกนะครับ เลยต้องมาทำใหม่หมดทำให้เสียเวลาไปพอสมควรครับ
เหลือเวลา 3 นาทีนะครับ 3นาทีนะครับ
เฮ้ยหลบก่อน ลูกยังเล็กอยู่
ถ้าไม่เสร็จก็คือจบเลยนะครับ พร้อมนะครับเข้าประจำที่นี่คงเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับทีมนี้นะครับเอาละครับแล้วตอนนี้ปรินส์รอยัลวิทยาลัยเขาเซตอุปกรณ์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าครั้งนี้จะทำงานได้หรือไม่แต่ว่าถือว่าใช้เวลา15นาทีตอนนี้น่าจะเป็นการทำงานครั้งสุดท้ายนะครับ
ไม่มีแก้ตัวแล้วครับคุณบ๊อบ
ถ้าไม่ได้ คือหมดเวลาแล้วนะครับ
ไอ้ยา
แต่ตอนนี้กลไกรอพร้อมอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้ว ลุย ได้ยินเสียงประกายไฟขึ้นมาแล้วนะครับไฟมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วไม่ทันแล้วครับดูสิครับว่าสายไฟจะไปไหมไปได้ไม่มีปัญหาครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เข้ามานะครับเข้ามานะครับ
ไปแล้วครับ ติดแน่นอนติดแล้วครับติดแล้ว
ติดแล้วนะครับ
ตอนนี้ประธานในพิธีจุดไฟเลิกแล้วเลิกนะครับ
ไม่ติดนะครับตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นคุณบ๊อบ
มันจะติดไหมครับเนี่ย หรือว่าประทัดของทีมนี้จะด้านจริงๆครับ
นิ่งไปแล้วนะครับตอนนี้
คะแนนที่หายไป20คะแนนเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ
มันต้อง ระเบิดแล้วนะครับ เอาแล้วครับ ระเบิดไปแล้วครับคุณบ๊วย แต่ว่ากำแพงไม่ขยื่นเลยนะครับตอนนี้ฮะ และแรงก็น่าจะหมดแล้วด้วยนะครับ แรงไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วนะครับเชิญครับเชิญครับ เข้ามาตรวจสอบดูเลยนะครับตอนนี้เหลือแต่กลิ่นควันแล้วนะครับและแล้วนะครับการระเบิดในครั้งนี้ กำแพงของเราไม่ขยื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้น Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ถือว่า ไม่ได้คะแนนเลยนะครับ
แม่เสียดายจริงๆครับ อุตส่าห์จุดชนวนประทัดได้แล้วแต่กำแพงไม่ยอมพังลงมาครับ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นตาคลีประชาสรรค์กันครับว่าจะทำได้หรือไม่
เอาละครับมาถึงห้องทดลองของตาคลีประชาสรรค์จังหวัดนครสวรรค์กันนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ไฟติดนะครับ
อ้าว
หักจริงๆด้วยครับเอาปรับแก้ได้เลยครับปรับแก้ได้เลยครับ
นี่ห่างจริงด้วยเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวยังไม่ทันเริ่มก็มีปัญหาซะแล้วนะครับก้านไม้ขีดที่ใช้จุดชนวนเกิดหักครับ มีเวลาทั้งหมดในการทดลองและแก้ไข15 นาทีเหมือนกันนะครับต้องรีบแก้แล้วครับและเริ่มใหม่ให้เร็วที่สุดแล้วครับน้องๆ
น้องเอ็มต้องควบคุมแรงแล้วนะครับพร้อมนะครับพร้อมไป
ติดแล้วครับ
ไปแล้วครับลูกหนูจะวิ่งไหมครับ
ไปแล้วครับ ไป
เอาละครับไปแล้วครับแต่
ปักผิดที่
ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมลูกโป่งไม่แตกครับโอ้โหเพราะเข็มมันพลิกไปอยู่อีกด้านหนึ่งครับน้องเอ็มถึงกับทำหน้างงเลยครับว่าไม่แตกได้ไงครับเนี่ยโอ้โหแม่
ปักไม่โดนลูกโป่งนะครับ
เห็นไหม
มันมาแล้วครับ
เลื่อนยังตอนแรก
ตอนนี้จัดกระบวนท่าใหม่แล้วนะครับเมื่อกี้ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์นะครับแต่ว่าไม้ไม่ไปเจาะลูกโป่งเท่านั้นนะครับ
ไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับ มั่นใจนะครับสนุก
ให้วางตำแหน่งด้านล่างนี้ถูกต้องนะครับเชิญครับเชิญประจำที่ครับ ตอนนี้เวลาของเรา เหลือไม่มากแล้วนะครับครั้งที่3นะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ติดไหมครับ
ติดแล้วครับไปแล้วครับ
ลูกหนู แตกแล้ว
เอาแล้วครับ
สารละลายถูกเทแล้วครับ
ผสมสารแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างทำงานตามกลไกเลยนะครับ
ไฟ
ตอนนี้
มาแล้วควันมาแล้วควันมาแล้ว
มีควันมาแล้วนะครับมีควันมาแล้วครับ
มีควันมาแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
โอ้โหทั้งสองอย่างทำงานได้ทั้งคู่เลยนะครับระเบิดจะระเบิดไหมครับ
โอ้โหอย่างนั้นไม่ระเบิดแย่แล้วเนี่ย
เราให้ระเบิดนะครับไม่ใช่ไหม้กำแพง
ระเบิดไหมครับ เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ชนวนมันไม่ไปถึงระเบิดนะครับ ตอนนี้เวลา เหลืออีก1นาทีนะครับถ้าไม่ระเบิดถือว่าไม่สำเร็จแล้วนะครับเพราะว่าเวลาของเราจำกัดที่15นาทีนะครับ
ถ้าทีมนี้ทำให้กำแพงล้มลงมาได้นะครับก็หมายความว่าจะได้เปรียบปรินซ์รอแยลที่ไม่สามารถพังกำแพงได้นะครับพูดได้ว่าถ้าทำได้เนี่ยอาจจะถึงกับชนะการแข่งขันในวันนี้เลยทีเดียว เวลาเหลือน้อยแล้วครับ ไฟจะติดชนวนหรือไม่
9 8 7 6
5 วินาทีครับ
5 4 3 2 1เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับหมดเวลาครับตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอความปลอดภัยก่อนนะครับยังไม่แน่ใจว่าระเบิดจะเป็นยังไงนะฮะ
ได้ครับ
น่าเสียดายนะครับที่ตาคลีประชาสรรค์ก็ทำไม่สำเร็จเช่นกันครับเดี๋ยวเราไปลุ้นคะแนนส่วนอื่นๆกันดีกว่านะครับว่าโรงเรียนไหนจะเป็นฝ่ายชนะและผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
คราวนี้มาดูกันนะครับว่าคะแนนโหวตจากคนดูในสตูดิโอจะให้ทีมไหนมีคะแนนนำไปก่อนเลยนะครับณตอนนี้นะครับเริ่มจากโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะครับเอาคนดูพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วชื่นชอบ Prince Royal ก็โหวตให้ได้ถ้าพร้อมแล้วก็ โหวตครับ ทั้งหมด 27 คะแนนครับโอ้โห แมงมุมหน้าแมงมุมหลังเนี่ยแหละครับคว้าไปก่อนแล้วนะครับ27 คะแนนโหวตนะครับแล้วมาดูอีกทีมหนึ่งนะครับตาคลีประชาสรรค์จังหวัดนครสวรรค์ครับจะคว้าใจคนดูในสตูดิโอแห่งนี้ไปสักกี่คะแนนนะครับถ้าพร้อมแล้ว โหวตให้กับตาคลีครับ23 คะแนนครับ
เอาละครับคะแนนทั้งสองโรงเรียนถือว่ายังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันสักเท่าไหร่นะครับอยู่ที่คณะกรรมการของเราแล้วนะครับว่าจะให้โรงเรียนไหนผ่านเข้ารอบต่อไป
มาดูคณะกรรมการกันบ้างคิดเห็นกับทั้งสองทีมอย่างไรนะครับคุณบ๊วยครับทั้งสองทีมนี้มีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้างครับคุณบ๊วยเชิญครับ
ในเรื่องของการ present นะครับซึ่งคะแนนสูงมาก 40 คะแนนเนี่ย ทางเชียงใหม่ ทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ ทางนครสวรรค์เนี่ยเวลาเราทำงาน พูดจริงๆนะครับในสังคมจริงเราอย่าก้มหน้าเยอะครับเราต้องสบตาแล้วก็มองไปข้างหน้าบ้างถ้าเกิดก้มหน้าเราจะเห็นแค่พื้นระยะใกล้ๆถ้าเกิดเรามองไปข้างหน้าจะเห็นเป้าหมายไปข้างหน้าได้ไกลขึ้นแต่ถ้าเกิดอยากจะไปสู่อนาคตเราต้องมองไปบนฟ้าครับ
นี่คือบุคลิกภาพในการนำเสนอนะครับ
ครับ
นี่เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าให้คะแนนในส่วนนี้มากพอสมควรด้วยนะครับขอข้อคิดเห็นตรงนี้นำไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะครับรอบที่แล้วรู้สึกว่าก็จะได้คอมเมนต์ประมาณนี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องแก้ไขจริงๆแล้วนะครับคอมเมนต์มา2รอบแล้วนะครับอาจารย์ ยอครับเชิญครับ
ครับก็ทาง Prince Royal ก่อนนะครับ แนวคิดในทีมนี้มีแนวคิดเยอะมาก มีการใช้แนวคิดจากธรรมชาติ มีหลักการมากมาย ซึ่งทำให้เวลานำเสนอมาเนี่ยสับสนบ้างเพราะหลักการเยอะไปหน่อย ส่วนทางตาคลีเนี่ยสลับกันอีกขั้วหนึ่งเลย คือเราหลักการน้อย เราจะเน้นในการอธิบายกลไกมากขึ้น ทาง Prince Royal เนี่ย การนำเสนอลื่นไหลดี เวลาตอบคำถามตอบได้ฉะฉาน แต่เวลาตั้งคำถามเนี่ยยังนอกประเด็นไปหน่อย ที่ทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยมันมีข้อด้อยข้อเสีย ข้อดีแตกต่างกันประมาณนี้ครับ
อาจารย์พิทูแล้วครับ
ครับสำหรับผมเนี่ยเรื่องของแนวคิดในการแก้ปัญหาผมให้ทั้งสองทีมเหมือนกันนะก็คือทางด้าน Prince Royal เนี่ยอาจจะใช้หลักการหลายอันมาประกอบกัน แต่อย่างที่อาจารย์สุรเชษฐ์กล่าวไว้คือบางทีหลักการบางอันมันเยอะ แล้วบางอันเนี่ยเราอาจจะต้องระวังนิดนึงว่ามันเป็นหัวใจสำคัญหรือเปล่า
หลุมพราง
ถ้าเกิดบางอันเราอาจจะมองว่าเป็นจุดที่เป็นประเด็นเล็กเนี่ยเราอาจจะข้ามไปก็ได้นะครับจะได้ให้ความสับสนลดลงนะครับ ส่วนทางด้านตาคลีเนี่ยนะครับก็คงคอมเมนต์เหมือนกันเลยคือเรื่องของความพร้อมเพรียง แล้วก็เรื่องของความมั่นใจนะครับก็อย่างที่คุณบ๊วยบอกต้อง สบตานะครับมอง
นี่คือในทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะจากนี้ไปนะครับในการเข้ามหาวิทยาลัยในการนำเสนอต่างๆรวมถึงการทำงานการสบตาการสื่อสารนี่สำคัญอย่างยิ่งนะครับและตอนนี้คะแนนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ไปข้างหน้า
โรงเรียนที่จะผ่านเข้าสู่รอบ3ต่อไปและไปเจอกับสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ได้แก่ โรงเรียน ปรินซ์รอยัลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับ เข้าสู่รอบ3ต่อไปและรับทุนการศึกษา 10,000 บาทครับ แต่โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์เองก็ทำได้สำเร็จเช่นเดียวกันผ่านมาถึงรอบ2นะครับรับทุนการศึกษาเพิ่มไปอีก 5,000 บาทครับ ที่ขาดไม่ได้ครับถ้าไม่มีสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคงไม่เกิดเวทีดีๆแบบนี้นะครับขอขอบคุณสสวทกระทรวงศึกษาธิการครับ
รอบต่อไปสนุกแน่นอนครับศึกสายเลือดดาร์บี้แมตช์ของจังหวัดเชียงใหม่ครับระหว่างปรินซ์รอยัลกับสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แต่เราต้องมาลุ้นกันก่อนนะครับว่าระหว่างสามัคคีวิทยาคมกับพิษณุโลกวิทยาคม โรงเรียนใดจะเป็นฝ่ายชนะผ่านเข้ารอบห้ามพลาด
วิทยาศาสตร์ วิทยาสัประยุทธ์